ในขณะที่ผมกำลังเล่นเกม Minecraft อยู่นั้น ผมก็ได้รู้สึกว่า map เจ้าตัวนี้มันมีความแปลกขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากหรอกครับ ผมก็เลยทำการเล่นเกม Minecraft ต่อ แต่ทว่าไม่นานก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นทำให้ map เจ้าตัวนี้มันมีการบิดเบือนของโลกมิติทำให้ผมถูกดูดไปในอีกโลกหนึ่ง ใช่แล้วครับ ผมนั้นถูกดูดไปในโลกของไดโนเสาร์ ถ้าจะให้พูดเข้าใจอีกแบบหนึ่งแล้วก็ บอกว่าเราได้ย้อนเวลามาในยุคของ Jurassic World นั่นเอง และไดโนเสาร์พวกนี้ก็พร้อมที่จะเขมือบคุณได้ทุกเมื่อ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะครับ ผมได้ย้อนเวลากลับมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยทำให้ไดโนเสาร์พวกนี้ไม่สามารถทำอะไรผมได้เลย
เฮ้ย มึงก็พูดยาวเกินไปกันแล้ว เอ็งจะโม้กันไปถึงไหนกันเนี่ย กูยืนจนขาแข็งกันหมดแล้ว เอ็งก็แค่บอกคนดูก็ไปตรงๆว่าเอ็งแค่มาจะมารีวิว add-on นี่ให้กูเดินไปเดินมา3-4รอบแล้ว เท้ากูจะกลายเป็นเล็บขบอยู่แล้วเนี่ย ขืนได้เดินเยอะกว่านี้เท้ากูได้เปื่อยแน่ มึงรีบๆทำมาเสร็จด้วยนะ ค่าตัวกูแพง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันคงต้องใช้ท่าไปตายเด็ดแล้วนะ ใครที่ขยับเป็นเกย์
จะบ้าเหรอ ใครจะไปเล่นเกมมันยาอ่อนอย่างนั้น แต่ทำไมร่างกายของฉันมันถึงขยับตัวไม่ได้กันเนี่ย
ถ้าพวกแกไม่อยากให้มันโดนแล้วก็จงกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 69 ไลค์
คนดูเขารักเราอยู่แล้วเขาก็ต้องกดไลค์ให้กับเราใช่ไหมล่ะพี่ใหญ่
แต่กูลืมบอกพวกมึงไปว่าสัจจะมันไม่มีอยู่ในหมู่โจร
Talo. Sorry, sorry.
เอาละครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำ add-on Minecraft ที่ผมชอบนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าทุกๆคนน่าจะชอบ add-on เจ้าตัวนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับผมก็ตามผมมาเลย สำหรับ add-on เจ้าตัวนี้นะครับมียานพาหนะให้ทุกคนได้ขี่กันด้วยนะครับ สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาใน add-on เจ้าตัวนี้นะครับมีมากมายกันเลยทีเดียว ถ้าจะให้ผมอธิบายในวันนี้วันเดียวก็คงจะไม่หมด นั้นผมก็ขอบอกเป็นรายละเอียดคร่าวๆก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่แบบว่าสนใจจริงๆนะครับก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับหลักๆเลยนะครับก็จะมีไข่ของไดโนเสาร์นะครับที่เรานะสามารถฟักเองก็ได้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งนะครับแล้วก็จะมีฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่เพิ่มเข้ามานั่นเอง มาถึงช่วงไฮไลท์ของ add-on เจ้าตัวนี้แล้วนะครับผม add-on เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีไดโนเสาร์นะค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับไดโนเสาร์พวกนี้ยังมีอีกหลากหลายสายพันธุ์นะครับไดโนเสาร์พวกนี้มีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่ พร้อมที่จะเป็นศัตรูกับคุณได้ทุกเมื่อ ผมบอกได้เลยว่าการที่เราจะเอาชีวิตรอดในโลกของ Jurassic World นั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว เพราะว่าคุณนั้นต้องรับมือกับซอมบี้หรือไดโนเสาร์พวกนี้นั่นเอง ผมบอกเลยว่า add-on เจ้าตัวนี้เนี่ยเพิ่มความยากลำบากแล้วก็เพิ่มความสนุกสนานอย่างแน่นอน แต่ถ้าคุณคิดว่าการที่เราอยู่บนบกแล้วมันอันตราย ผมว่าในน้ำก็คงน่าจะไม่รอด และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับไดโนเสาร์ยังไม่ถึง 10% ที่ผมเอามารีวิวนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ว่า add-on Jurassic World นะครับมีไดโนเสาร์มากขนาดไหนนะครับก็ลองโหลดมาเล่นดูนั่นเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่น add-on เจ้าตัวนี้นะครับนั้นตามผมมาเลยนะครับผม สำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลด add-on Jurassic World กันนะครับ ผมบอกไว้เลยว่าขั้นตอนวิธีการนี้เนี่ยง่ายที่สุดเลยนะครับ ไม่ต้องกดลิงก์ไม่ต้องเข้า Google ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คุณก็ต้องมีแอปเจ้าตัวนี้ก่อนเลยนะครับ คุณสามารถหาโหลดได้ทาง Play Store ได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่แอปได้เลยนะครับผม หลังจากนี้นะครับให้เราเนี่ยกดคำว่าค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Jurassic World นั่นเองนะครับ นี่ผมก็ขอคัดลอกมาก็แล้วกัน รอสักครู่นะครับผม มันก็จะมี add-on ของ Jurassic World นะเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับ ให้เราเนี่ยกดเข้าไปเลยครับปุ๊บโอเค มันจะเป็นคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเขียนคำว่าดาวน์โหลดนั่นเอง ให้เราเนี่ยกดคำว่าดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แต่ของผมดาวน์โหลดมาแล้วนะ มันก็เลยไม่ขึ้นนั่นเอง มันก็จะขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ให้เราเนี่ยทำการกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ถ้ามี 2 ตัวก็ให้กด 2 ตัวนะครับผม แต่ของผมมีตัวเดียวนะ โอเค หลังจากนี้นะครับให้เรากดเปิดอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ของ Minecraft เนี่ยขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยกดทำการเข้าสู่ Minecraft ได้เลยนะครับ แล้ว add-on เนี่ยก็จะเด้งเข้าสู่ Minecraft ของเราได้เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับวิธีการดาวน์โหลด add-on เจ้าตัวนี้นะครับผมไม่ยากกันเลยใช่ไหมครับ